อันนี้พ่อมาจากไหนนะ
เพชรบูรณ์
โดนเพจปลอมมา
เออ
โอนตังไหม
ว้าวเกือบ
เกือบดูอะไรตัวไหนเว็บร้อยยี่สิบห้า
เออ
แอล อี ดี ปีอะไร
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามราคาเท่าไหร่
หมื่นหก
หมื่นหก ดีนะพ่อไม่โอนตังค์แล้วพ่อโอนตังค์นี่เรียบร้อยราคานั้นไม่มีจริงนะขณะผมเอาจริงละตัวนั้นนะผมรับซื้อเข้าร้านนะอยู่ประมาณสี่หมื่นต้นๆประมาณนั้น
รู้แล้วเห็น
เออเอามาขายอยู่ประมาณสี่หมื่นกลาง
มันผิดสังเกตแล้ว
ๆเออ
ก็เลยเอ๊ะลองมาดูกัน
ต้องระวังต้องระวังราคานั้นมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละครับใช่ เขาบอกมีเล่มรถหลุดจำนำไม่รถหลุดจำนำไม่มีจริงบอกงี้
อันนี้เราโอน
โอนได้ทุกคันมีเล่มทุกคัน
ทำเรื่อง ไป
และทุกคันผมเสียไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์หมดก็ถึงบอกว่าอย่าไปเชื่อคำว่ารถหลุดจำนำนะพ่อนะระวังด้วยไอ้หลักพันอะไรพวกเนี้ยไอ้ที่บอกรถหลุดจำนำราคาหลักพันอ่ะมันไม่มีหรอกเพราะขนาดผมราคาหลักพันยังมีนานๆทีเข้ามาทีเลยแต่ของผมหลักพันนี่ไม่ใช่ตัวใหม่นะเป็นตัวเก่าก็ลองดูพ่อลองดูเลือกชอบไหนก็ลองดูครับแต่ก็ระวังด้วยโอเคครับครับ
แก